สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะถ้าเป็นเกี่ยวเรื่องของทางด้านการงานนะครับคนที่ทำงานประจำหรือว่าคนที่อยู่เกี่ยวเรื่องของทำงานกินเงินเดือนนะครับให้รออีกสักนิดหนึ่งตัวของคุณจะได้รับเกี่ยวเรื่องของสิ่งที่ดีเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับจากผู้ใหญ่นะครับและจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าการปรับเงินเดือนขึ้นด้วยสำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับดวงของคุณกำลังจะดีเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับส่วนในทางด้านของคนที่ทำงานส่วนตัวนะครับเช่นเดียวกันครับดวงของคุณจะดีเหมือนกันและจะได้การติดต่อหรือว่าจะได้รับสิ่งที่ดีเกี่ยวเรื่องของการงานด้วยนะครับอาจจะเป็นเขาเรียกว่ามีคนมาติดต่อเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับหรือว่าจะได้เงินเป็นอย่างมากในช่วงนี้ด้วยสำหรับคนที่ทำงานส่วนตัวนะครับส่วนเรื่องของการของคนที่เกิดพฤหัสตรงนี้ดีอยู่แล้วนะครับมีเข้ามาใช้จ่ายเงินไม่ขาดมือพูดง่ายๆคือเงินคล่องเลยทีเดียวนะครับแต่จะเสียด้วยเรื่องของความประมาทหรือว่าสิ่งที่เรียกว่า ไม่ดีต่างๆที่เรารู้อยู่แล้วแต่เราไปกระทำมันเองนั่นเองนะครับให้ระวังด้วยละกันสำหรับคนที่เกิดพฤหัสนะครับส่วนเกี่ยวเรื่องของทางด้านความรักคนที่เกิดพฤหัสเรื่องของความรักจะดีเป็นอย่างมากนะครับมีสิ่งที่ดีเข้ามาเกี่ยวเรื่องของชีวิตคู่นะครับมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่มันสวีทหวานสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วด้วยนะครับส่วนคนที่โสดเนี่ยจะได้เจอคนที่พุ่งเข้ามาหาแน่นอนนะครับใช้คำว่าพุ่งเข้ามาหาเลยเพราะว่าจะมีคนเข้ามาหาหรือว่ามีคนเข้ามาให้เลือกมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะครับ